สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาที่ตำบลจริมอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ มาดูที่ดินนะครับ เนื้อที่ สิบสาม ไร่ 2 งาน เก้าสิบสี่ ตารางวา เป็นที่ดินบนเนินนะครับ ติดภูเขาเลยนะครับผม ที่ดินแปลงนี้มีโฉนดซื้อขายได้ปกตินะครับ เดิมปลูกมะม่วงหินมพานต์อยู่นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ของเดิมทำไม่ไหวนะครับ ก็เลยปล่อยตามสภาพซื้อมาดูแลต่อได้เลยนะครับ หรือว่าจะปลูกผลไม้ชนิดอื่นก็ได้นะครับ มีถนน มีไฟฟ้า มีน้ำนะครับ แล้วก็อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับผมที่ดินหน้ากว้างประมาณ แปดสิบ เมตรนะครับ ลึกประมาณ สองร้อยหกสิบ เมตร สิบสาม ไร่ สอง งาน เก้าสิบสี่ ตารางวานะครับ อำเภอท่าปลาตั้งอยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร มีแม่น้ำน่านไหลผ่านนะครับ เป็นแหล่งน้ำสำคัญของอำเภอเลยนะครับ และยังเป็นที่ตั้งของเขื่อนสิริกิติ์พื้นที่อุดมสมบูรณ์นะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวเช่นจุดชมวิวของเขื่อนสิริกิติ์นะครับ หรือเขื่อนดินช่องเขาขาดนะครับ แล้วก็ยังมีมะม่วงหิมพานต์นะครับที่ปลูกกันเยอะมากนะครับ โลเคชั่นจากที่ดินแปลงนี้นะครับ ไปโรงเรียนชุมชนประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร ไปร้านค้าชุมชนประมาณ สอง กิโลเมตร ไปโรงพยาบาลท่าปลาประมาณ สิบ กิโลเมตร ไปเขื่อนสิริกิติ์ประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ไปที่ว่าการอำเภอท่าปลาประมาณ สิบ กิโลเมตร ราคาเราขายไม่แพงนะครับ สิบสาม ไร่นี่หลักแสนนะครับ ใครที่สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ตามข้อมูลที่ลงไว้ให้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ